ดูกินดีนะ ดูยาดูค้า ปึ๊กอะ ปึ๊กปึ๊กอะ ปึ๊ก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 อะ ดูกินดีนะ เป็นไง ยาโคตรดีอะเฮ้ยะ ยัง เคี่ยวไหมยายาวด้วย มีน้ำน้อยนึง โหปึ๊กจัด กินนิ้งด้วย เอื้องเข้าไป ฮะ เอ้า ห้า กินก็ไม่บอก ยาโคตรดี ดูดีนะ นะ นั่นนะ อีหมอกมึงจะกินอะไร งวนมา เออรอให้ตุยดีนะ ยาดีจะตาย กินไหม หมอครับแม่หมอครับแม่น้องหมวย ส้มดับเปื้อ สันตาส้มดับเปื้อมือหน้าหน้าหน่อย นี่ลูนมาเลย น้องหมวยน้องหมวย ฮ่าฮ่าฮ่าไปลงไปไหนล่ะ เนี่ยลูกพี่หมอก ลูกแม่หมอก แม่หมอกกินตัวอยู่นู่น กินยาเก่งด้วยดูดิ เออคำย่อยอะ ยาดีมากงวนๆตัดให้ตุ้ยเลย ดู ฝั่งนี้เคี้ยวปัดฝั่งนี้แดงเทือกครับดินเน้นๆดูสิเนี่ย ไม่อะไรเลย ดูใช่นี่เคี้ยวปัด กินอะไรเนี่ย กลับไปลูกไป ดูใช่นี่เนี่ย ยาโคตรดี ทำเหมือนคู่น้ำกันนะ แก้ไม่ลงครับ กินยาเฉยๆ น้ำฟาร์มกินไม่ได้ท้องเสีย กินได้แต่ยา ยาดีมาก รู้ปะ กลับไป เป็นไง เริ่มเฮี้ยนไหม เฮี้ยน แต่มันก็ไม่เยอะ เฮี้ยนไม่มาก ลุยแต่เยอะ ย้ำเลย กินยัดยัดอย่างเดียวนะ ดูดิ สี่นาทีพอ คลิปนานๆหน่อย ไอ้คนนั้นบอกให้ อัดคลิปนานๆ จัดไป สี่นาที เฮียนเหมือนกัน ไป พอแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับพี่ ไปแล้ว บ๊ายบาย